ขออนุญาตรายงานตัว
กับผมพันตำรวจโทสุวัฒน์ทองสนามรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลามาดูแลด่านตรวจคน
และท่านผู้เกียรติทุกท่านครับขออนุญาตแนะอธิบายอย่างนี้นะขาออกครับเสมือนกับสนามบินเพราะฉะนั้นบริเวณด้านนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นที่ผู้โดยสารรอสแตมป์นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ไปยืนใต้หลังคาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่รถบัสจอดเรียบร้อยแล้วนะครับผู้โดยสารเข้ามาก็จะมีประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่จอดตรงนี้ครับจะไม่จอดตรงนี้รถก็จะไหลไปเลยครับก็ขออนุญาตให้ให้มาดูว่า ครับ
คิดไว้ว่าประมาณ
ครับ
คน
ครับตรงนี้ก็เรื่องระบบตมก็ก็น่าจะเร็วที่สุดนะครับ
แล้วมา เทียบเท่ากับช่องของตมเราสามารถที่จะเอากล้องเนี่ยโยกถ่ายได้เลยแต่ตัว
ตรงไปด้านโน้นครับ
เป็นด่านเก่า
ยังยังวิ่งตรงไปตรงนี้เดี๋ยวจะแต่ผู้โดยสารต้องวิ่งมาตรงนี้ ขณะเดียวกันถ้าผู้โดยสารเข้ามาเราก็จะมี ครับคือตอนนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปิดทางการ บีบี นี่นะครับท่านกำลังยืนกับผมอยู่ตรงนี้ แล้วคือเขียวๆนี่คือพื้นที่ที่ด่านตรวจแห่งใหม่นะครับ นี่คือ ครับ ครับนี่คือ
ค่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะพื้นที่โล่งประมาณหกร้อยไร่นะคะเป็นพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างด่านสะเดาแห่งใหม่ค่ะซึ่งห่างจาก
ปีนี้ได้เงินแล้วครับเพิ่งเวนคืนแล้วได้ที่ที่จะพาท่านไป พอเวนคืนแล้วเราสามารถสร้างได้ทำได้เลยแต่อย่างกรณีที่แม่สอดเนี่ยที่ใช้มาตราสี่สิบนี่คือส่วนเหนือด้านนี้ที่ท่านเห็นด้านโน้น เนี่ยคือที่ด่านทั้งหมดก็คือบริเวณอย่างนี้นะครับที่จะสร้างทั้งหมด
ค่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะพื้นที่โล่งประมาณหกร้อยไร่นะคะเป็นพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างด่านสะเดาแห่งใหม่ค่ะซึ่งห่างจาก
พัฒนา
ให้ทางไอ้กระทรวงการคลังยกให้ทางนี้ครับ
ยกเรียบร้อยตอนนี้
ตอนนี้
พี่แบ๊กท่านด้านนี้เขากลายเป็นว่าด้านนี้เขาได้ประโยชน์เพราะไปไปเชื่อมมอเตอร์เวย์ ด้านโน้นเลยครับทางโน้น
ค่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะพื้นที่โล่งประมาณหกร้อยไร่นะคะเป็นพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างด่านสะเดาแห่งใหม่ค่ะซึ่งห่างจากด่านสะเดา ค่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะพื้นที่โล่งประมาณหกร้อย
ดีมากเลย
เอ้ยตรงตรงสี่ร้อยเขาเขาให้เรายัง
หมดแล้วครับเป็นของแผ่นดินหมดแล้วศาลตัดสินหมดแล้วครับจบหมดแล้ว
ค่ะและพื้นที่ด้านหลังที่